บ่าย 2ครับ 0.00 กิโล เตรียมตัวเดินขึ้นน้ำตกสลัดไดครับ มาดูกันว่าเราจะจบกันที่กี่โมงนะครับ ตอนนี้บ่าย 2พอดีเป๊ะเลยนะครับ ตัวนี้จุดสตาร์ทนะครับ ทางขึ้นก็จะเป็นถนนคอนกรีตอยู่นะครับ อันนี้ 500 เมตรแรก ก็หอบแล้วนะครับ หัวใจก็พุ่งแล้ว 170 150 170 อยู่อย่างนี้แน่นอน ดูเนินนะครับ
ไม่ได้นะบางมีคนดันอยู่
นี่ <laughs> ไม่ก็มีทางราบเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่เยอะน้อย ไปกันต่อครับ ตอนนี้1 กิโลแรกแล้วนะครับ จะหมด ถนนที่เป็นทางเดินที่เป็นถนนคอนกรีตแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นทางที่เป็นแบบ ลูกรังหินลอยเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ถนนคอนกรีตจะหมดข้างหน้าเราตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็น ลูกรัง แล้วก็จะเป็นเนิน ขึ้นเนินลงสลับกันไปนะครับ จริงๆผมเคยมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ตอนนี้เดินเข้ามาได้ประมาณสัก2 กิโลแล้วนะครับ ก็จะเริ่มเป็นทางที่ค่อนข้างยากแล้วนะครับ <laughs>
อุ่นใจจัง
ที่ได้ยินเสียงน้ำตกนี่ยังอีกไกลนะครับ <laughs> ประมาณ 500 เมตรจะถึงแล้วตอนนี้จะเป็นทางที่ ลงยากนิดนึงนะครับ แต่ลงได้ เอาง่ายๆคือ ง่ายกว่าเขาหัวหมวกอะ <laughs>
แต่มันไกลกว่า
แต่ก็ชันอยู่นะครับ แต่ก็ง่ายกว่าหัวหมวกจริงๆ อันนี้พูดเลย หัวหมวกยากกว่าประมาณ ครึ่งหนึ่ง
ไม่ไปอีกหรอมันมีน้ำตกให้กระโดดไหมพี่
ไม่นะ
เดี๋ยวไปลองบ้องโกงก่อนไม่ฮะเอาพี่หมอไปลองเลยดีกว่าพี่หมอลองเลยฮะ ติดใจเลยนะลองพี่หมอ
มันมายิ้มอะไร
ไม่ได้นินทาเขา
ลงไงก็ได้อย่าเอาตูดลง
แต่ถ้าจะลงจริงๆตูดนี่คือเป็นเวที่เซฟที่สุดนะฮะ
สถานการณ์นี้ตู่ลงไม่ได้นะ
อ๋อเหรอ
ดูหินดิ
ตอนนี้ 2 กิโลกับอีก 390 เมตรนะครับ ก็เวลาบ่าย 2:50 นะครับ ตอนนี้มาผ่านน้ำตกน่าจะเป็นเส้นเดียวกับเขาหัวหมากที่เราผ่านครับ เดี๋ยวผ่านน้ำตกนี้เราก็จะขึ้นอีกอย่างสูง นะ นี่ครับน้ำตก อันนี้เป็นน้ำตกหลอกนะครับ จริงๆแล้วยังไม่ถึง ต้องเดินขึ้นไปอีก
ก็เดินกลับจะได้รู้ว่าความสูงเป็นอย่างไร
ไป ตัวนี้แหละของแท้ ขึ้นไปแล้วก็ลงอีก
กูเอาจริงนะต่อ
กูเอาจริงเหมือนกัน เมื่อกี้มันลงไง ตัวนี้มันถึงทางขึ้นแล้วล่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงนะฮะ น้ำตกสลัดได นี่ครับ น้ำตกสลัดได เดี๋ยว เล่นน้ำกันดีกว่านะฮะ ถึงแล้วถึงแล้ว ตอนนี้มาถึง จุดที่เป็นน้ำตกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตก น้ำค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ อากาศชื้นๆนะครับวันนี้ เราใช้เวลาขึ้นมา 55 นาทีนะครับ 2.59 กิโล ก็ ง่ายกว่า เขาหัวหมวก ก็แทบจะครึ่งนึง 50% อ่ะ รู้สึกว่าอันนี้น่าจะง่ายกว่าครับ เหนื่อยน้อยกว่านะ
หัวใจไว้
ก็จากน้ำตกนะครับ สามารถเดินขึ้นไปอีกได้นะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปแช่น้ำข้างบนนะครับ
ตัวมันเนี่ย
อันนี้เปียกทั้งตัวแน่นอน
โอเค
ทางขึ้นไปอีกก็ค่อนข้างที่จะชันนะ แต่จะมีแอ่งน้ำให้เรานอนแช่น้ำอยู่นะ ดีครับ <laughs> อีกแล้ว
น้ำเย็นเจี๊ยบเลย
ครับ กะว่าขึ้นมาแช่น้ำนี่แหละครับ
ดีเลยอะค่ะ
ครับ โอเคเราขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ข้างบน ขึ้นมาแช่น้ำนะครับ โอเคนี่ ตรงนี้สามารถแช่น้ำได้นะครับ ลงไปปุ๊บจมหาย เอ้ยเดี๋ยวกูไม่โผล่ ชื่นว่ะ โอ้โห นี่เป็นจุดที่สามารถลงแช่น้ำได้นะครับ ขึ้นมาจาก น้ำตกสลัดไดนะครับ ขึ้นมาอีกนะครับ จากตรงที่เป็นน้ำตกที่ตกแล้ว ก็จะมีที่ให้เราเล่นน้ำแบบนี้ครับ เป็นแอ่งน้ำนะครับ ก็ตอนนี้ลงมาถึงข้างล่างเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ประมาณ4 โมง นิดๆนะครับ4 โมงครึ่งก็ใช้เวลาขึ้นไปประมาณ1 ชั่วโมง แล้วก็ลงอีก1 ชั่วโมง แล้วก็ไม้ก็คืนที่เดิมนะครับ ก็ รวมๆแล้วก็ประมาณ5 กิโลนะครับ ก็รวม2เขาที่เราขึ้นก็ประมาณ9 กิโลหรือ10 กิโลนะครับ โอเค ก็จบคลิปเท่านี้นะครับวันนี้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ ครับผม